สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ไทยลาวหยุดยิง สมรภูมิบ้านร่มเกล้า ขอขอบคุณศิลปะวัฒนธรรมลงเผยแผ่เมื่อวันศุกร์ที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่เคารพครับ ความขัดแย้งระหว่างไทยและลาวบริเวณชายแดนอันเนื่องมาจากข้อพิพาทในการกำหนดเส้นแบ่งดินแดนทำให้เกิดการปะทะกันระหว่างทหารพรานไทยและ ลาวหลายครั้งตั้งแต่ปลายเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยสามสิบ นะครับ เมื่อทหารลาวได้เข้าทำลายรถแทรกเตอร์ของเอกชนไทย ทำให้คนงานเสียชีวิตหนึ่งรายในพื้นที่ ซึ่งทางลาวอ้างว่าอยู่ในเขตตาแสงของแขวงชัยบุรีของลาวนะครับ พร้อมระบุว่าบ้านร่มเกล้าอยู่เข้าลึกไปในเขตลาวสองกิโลเมตรนะครับ ด้านกองทัพภาคที่สามได้ส่งกองกำลังหลักเข้าผลักดันกองกำลังลาวที่เข้ามายึดพื้นที่ยุทธศาสตร์หลายๆแห่ง โดยวิกิพีเดียสารานุกรมเสรีระบุว่า ยุทธการบ้านร่มเกล้าได้เริ่มขึ้นเมื่อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เมื่อพลเอกชวลิตยงใจยุทธ ผบ.ทบ.ในขณะนั้นนะครับ ประกาศจะผลักดันกองกำลังต่างชาติที่เข้ามายึดครองพื้นที่ในเขตไทยทุกรูปแบบ โดยการใช้กำลังทหารจึงทำให้เกิดการสู้รบอย่างดุเดือดนะครับ ทหารไทยได้รุกตอบโต้ยึดที่มั่นต่างๆที่ลาวครองไว้กลับมาได้เป็นส่วนมาก รวมทั้งได้ทำการโอบล้อมบริเวณตีนเนิน หนึ่งสี่สองแปด ไว้ได้ แต่ไม่สามารถบุกขึ้นไปถึงยอดเนินซึ่งทหารลาวใช้เป็นฐานต่อต้านได้ ซึ่งไทยต้องเสียเครื่องบินรบแบบ เอฟ ห้า หนึ่งลำและ โอ บี ที อีกหนึ่งลำพร้อมกับชีวิตทหารอีกนับร้อยนายนะครับในการศึกครั้งนี้ หลังการสู้รบดำเนินไปอย่างดุเดือดในวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นายไกรสรพรหมวิหาร นายกรัฐมนตรีลาวในขณะนั้นได้ส่งสารถึงพลเอกเปรมติณสูลานนท์นายกรัฐมนตรีของไทยในขณะนั้นนะครับ เสนอให้หยุดยิงพร้อมตั้งคณะกรรมการพิสูจน์เขตแดนและติดต่อสหประชาชาติให้ช่วยเป็นคนกลางไกล่เกลี่ย ซึ่งพลเอกเปรมตอบรับนำไปสู่การเจรจาและได้ข้อตกลงทั้งสองฝ่ายจะหยุดยิงในวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อย สามสิบเอ็ด เวลา ศูนย์แปดจุดศูนย์ศูนย์ น นะครับ และถอยจากแนวปะทะฝ่ายละ สาม กิโล คุณประภาสร่วมรถ อดีตทหารพราน ได้เล่าประสบการณ์การรบให้กับนิตยสารสารคดีฟังว่า เราเสียเปรียบเรื่องการสนับสนุนจากปืนใหญ่ บอกตรงๆว่ากองทัพภาคที่สามยิงไม่แม่น รบไม่เก่งเท่ากองทัพภาคที่สอง ซึ่งรบบ่อยกว่า การส่งบำรุงบำรุงของกองทัพภาคที่สามก็แย่มาก เสบียงบางส่วน ส่วนมากไม่ถึงแนวหน้ามีการคอร์รัปชันทุกอย่าง ตลอดการรบเราต้องกินมาม่าหยวกกล้วยมะเขือยาวดีหน่อยคือเนื้อทอดกับข้าวเหนียว แน่นอนผมเป็นทหารรับจ้างโวยวายไม่ได้มากนักเพราะชีวิตราคาถูก คุณประภาสกล่าวอย่างตัดพ้อนะครับ ด้านนาวาเอกไพโรจน์เป้าประยูรอดีตนักบิน โอ บี ที เอ็น ที่ถูกยิงตกและโดนจับเป็นเชลยอยู่ในลาวถึง สิบสอง วันก็ได้ให้สัมภาษณ์กับสารคดีเช่นกันโดยอ้างว่าทางกองทัพอากาศได้บันทึกบทเรียนศึกร่มเกล้าคาดเคลื่อน เช่นกรณีเครื่องของเขาที่ถูกยิงตกนั้นเป็นเพราะความผิดพลาดจากการวางแผนที่ใช้แผนเดิมซ้ำๆจึงถูกยิงตกไม่ใช่เพราะบินวน รอตามที่กองทัพกล่าวอ้างนะครับ มันเกิดจากความผิดพลาดในการวางแผนที่ใช้แผนเดิมในวันต่อมาเขาดักรออยู่แล้ว ผมไม่คิดร้องเรียนก็ให้ผิดอย่างนั้นเขาพยายามปกปิดบางอย่างอาจพยายามปกป้องคนบางคน นาวาเอกไพโรจน์กล่าวนะครับ